มีเงินเดือนอย่างเดียวก็จะต้องยื่นภาษีนะคะ ภ.ง.ด. เก้าสิบเอ็ด คืออะไร แบบ ภ.ง.ด. เก้าสิบเอ็ด ค่ะ คือแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับคนที่มีรายได้จากการจ้างงานเพียงอย่างเดียวที่ได้รับเป็นเงินเดือน ค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าตอบแทนในฐานะที่เราเป็นพนักงานประจำ แบบ ภ.ง.ด. เก้าสิบเอ็ด ค่ะ จะครอบคลุมเฉพาะรายการรายได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง ประเภทเดียว ผู้ที่มีเงินได้หรือค่าจ้างอย่างเดียวจะต้องยื่นแบบนี้ทุกปี โดยสามารถยื่นได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของปีถัดไปค่ะ ถ้าเรายื่นออนไลน์ก็บวกไปอีก แปด วันนะคะ ยื่นแล้วก็ต้องชำระให้ทันด้วยนะคะ หากมีภาษีที่จะต้องจ่าย ดังนั้นค่ะ ถ้าหากเรามีเงินเดือนอย่างเดียวก็จะต้องยื่นภาษีนะคะ ยื่นให้ถูก ยื่นให้ทัน สบายใจกว่ากันเยอะเลยค่ะ คิดถึงบัญชีภาษี คิดถึงพลอย